สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้าสิพาเข้าครัวอีกแล้วค่ะเนาะ พาเข้าครัวอีก มีแต่เฮ็ดกินล่ะพี่น้อง คลิปข่อยเนาะ <laughs> เป็นคลิปเฮ็ดกินเฮ็ดจาก เวลาไปหันมานี่ข่อยสิบ่ค่อยได้บ่ค่อยอยากถ่ายปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ค่อยอยากบ่ค่อยอยากถ่ายคลิป นะ ไปดูโพดพี่น้อง แต่แต่เดี๋ยวก่อนเที่ยวหลังก่อนจั่งสิให้เบิ่ง <laughs> พาเข้าครัว ไปเฮ็ด ต้มในถั่วเขียว อันคั่วบักพริกพี่น้อง คั่วบักพริกละไอบาดนี่ <laughs> ต้องปิดไว้ก่อน คือจั่งซี้ ข่อยต้มในถั่วเขียวว่าหั้นข่อยอัดคลิปไว้อย่างดี อัดแล้ว ข่อยลืมอัน ข่อยลืมบันทึกไว้ มันละบ่ได้ติบาดนี่พี่น้อง บาดนี้ข่อยละต้มในบักถั่วเขียวแล้วข่อยต้มไว้แล้วสิบ สิบนาทีเนาะค่ะพี่น้องสิบนาที เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ น้องข่อยต้มแล้วสิบนาทีเนาะ ข่อยก็เอาอัน เอาฝามาปิดไว้ เอาฝาปิดไว้เนาะค่ะข่อยสิเพิ่มไปอีก ข่อยสิเอาไว้จั่งซี้แล้วแช่น้ำร้อนไว้ประมาณสักสักสักชั่วโมงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สักชั่วโมงหนึ่งละบาดข่อยจั่งสิ จั่งสิเอาไปต้มอีก เขาว่ามันจั่งแบบ บ่เปลืองแก๊สน่ะนะพี่น้องคันเราไปต้ม จั่งซั้นละมันเปลืองแก๊สพี่น้องจ๋าเอาจั่งซี้เนาะ บ่แช่บ่แช่น้ำเย็นเนาะค่ะเอาไปต้มแล้วก็เอามาแช่น้ำร้อนข่อยต้มสิบนาทีแล้วก็เอามาแช่ไว้จั่งซี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันจ้าพี่น้องจ๋า พี่น้องคะ ต้มมาได้จักห้านาทีผัดลืมถ่ายเนาะพี่น้อง สิได้แล้วเด้อค่ะ เนี่ย สิได้แล้วพี่น้องแตกแล้วเห็นบ่ บ่บ่เฮ็ดไฟแห้งแต่ว่าเขาสิเติมน้ำอีกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อน้ำเพิ่นยังหน่อยอยู่ เนาะ สิเติมอีกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ต้มจักหน่อยใส่อีกเนาะค่ะ พี่น้อง ข่อยบ่มีหัว ขิงข่อยก็เอาใบขิงใส่เนาะพี่น้องเนาะข่อยไปปลูกไว้หน้าบ้านข่อย เออหอมคือกันจ้าพี่น้องแต่ว่าก็บ่หอมส่ำหัวดอกเนาะ ถ้าหัวละหอมเห็นบ่มันแตกละพี่น้องข่อยสิเซาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยสิเซาเดี๋ยวให้มันเดือดอีกปืดนึงข่อยสิเซาแล้วข่อยสิปิด ปิดไฟเนาะค่ะเนาะข่อยสิปิดไฟแล้วข่อยสิใส่หม้อ หม้อนี่นะพี่น้องเนาะ หม้อมานี่ ค่ะ เดือดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดือดแล้วเนาะค่ะ นะคะ ได้ละพี่น้องจ้าเนาะเดือดประมาณนี้ล่ะ เดือดบุดบุดบ่ได้เลยพี่น้องเดี๋ยวมันสิเละตุ่มเปะเนาะเอาละค่ะพี่น้องปิดปิดแก๊สซะก่อนเนาะค่ะ แก๊สซะก่อน ต้มในถั่วเขียว มีก็เฮ็ดกิน มีก็เฮ็ดกินนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวข้อยสิเปลี่ยนหม้อกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าต้มจังซี่บ่เปลืองแก๊สเนาะค่ะเนาะ ล้างดีๆแล้วก็เอาไปต้มน้ำร้อน สิบห้านาที แล้วก็แช่ไว้ชั่วโมงหนึ่งแช่น้ำร้อนไว้หั่นชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เอามาต้มอีก สิบห้านาที พอเลยนี่ว่าหันข่อยต้มหรืออาจสิบ่ถึงสิบห้านาทีพี่น้องอาจสิสิบนาที กาเอาเนาะ เอาสิบห้านาทีก็แล้วกันจ้ะพี่น้อง เนาะ เนี่ยค่ะต้มในถั่วเขียวเนาะคลิปนี้ก็สิเริ่มลาพาจากพี่น้องไปคือเก่าเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะพี่น้อง ไปละค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องจ้า